ปลารับแขกมาแล้วนะครับ โอ้ปลาแรดนะครับตัวนี้ เออในตู้เย็นเหลือปลาอยู่ไหม
เนี่ยทำไม
อยากกินปลาลาพิษ ทั้งหมดหมดเหรอ
หมด
หมดงั้นไปตกกัน
ไม่ได้
วันนี้อยากกินปลาราดพริกแต่ปลาที่บ้านดันหมดบ่ายโมงครึ่งเราต้องเดินทางไปบ่อตกปลาครัวศรีรัตน์ อยู่แถวหลังวัดเจดานะครับ Let's go วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นี้อย่าลืมไปเที่ยวงานวัดกระเฉดกันนะครับ บ่ายสองโมงถึงแล้ววัดบ้านดอน วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด นี้มีงานไหลหนังใหญ่ไฟกะลาขายอยู่ใกล้นะครับแวะมาได้นะครับส่วนวันนี้ไปต่อ บ่ายสองโมงสิบห้า เรามาถึงแล้วนะครับบ่อตกปลาและร้านอาหารครัวศรีรัตน์ ไปต่อ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บ่อตกปลาครัวศรีรัตน์แล้วนะครับ ตามมาเลยครับเราจะมีซุ้มนั่งแบบนี้นะครับจะทานอาหารหรือจะตกปลา เต็มที่เลยวันนี้เราต้องได้กินปลาราดพริกนะครับภารกิจของเรา ไปต่อ อย่างแรกที่เราสั่งมานะครับวันนี้หมึกน้ำดำนะครับ มาเป็นตัวๆแบบนี้เลยนะครับอาหารพื้นบ้านนะครับ
พื้นบ้านนั่งลง
อันนี้เป็นไข่ตุ๋นสูตรของครัวศรีรัตน์เองนะครับ เรามากันน้อยคนนะครับเลยสั่งแบบถ้วยแต่ก็ปริมาณ แน่นๆเลยนะครับ ของเด็กน้อยกีวีแอปเปิลนะครับ อาหารแนะนำอีกอย่างนะครับสำหรับที่นี่นะครับตำกระท้อนนะครับ ไม่เคยกินนะครับแต่ก็ ถือว่ารสชาติแปลกใหม่ดีนะครับ สำหรับต้มตำนะครับ นี่นะครับ น้องกีวีแอปเปิลบอกว่าดูจากผลงานนะครับ เรียบร้อยดีทุกอย่างเลยนะครับ ปลารับแขกมาแล้วนะครับ โอ้ปลาแรดนะครับตัวนี้ อ่าอยู่ข้างหน้า อ่า วันนี้นะครับ เราได้กินปลาแรดราดพริกแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เราตกปลาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปทำปลาราดพริกกันนะครับ ไปต่อ สี่โมงเย็นเราตกปลาได้แล้ว ที่บ่อตกปลาครัวศรีรัตน์ พร้อมกับทานข้าวเที่ยงเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปทำปลาราดพริกกันตอนเย็นนะครับ ไปต่อ สี่โมงห้านาที ตอนนี้เราถึงสามแยกหนองกบนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวากันไปนะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้จะมีร้านผลไม้ทุเรียนเงาะ และผลไม้ตามฤดูกาลของจังหวัดระยองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในส่วนของ ต้นฤดูผลไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาทุเรียนกินกัน Let's go ไปต่อ เออนะครับทุกคนร้านทุเรียนที่เราตามหาวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าจะได้ทุเรียนให้ลูกกินหรือเปล่า ไปต่อ ทุกคนเราได้แล้วทุเรียนวันนี้เรา หาหมอนทองไม่ได้เราได้ชะนีไข่ก่อนนะครับวันนี้ ร้านนี้นะครับ จากสวนโดยตรงมีป้ายราคาเรียบร้อย ใครผ่านไปผ่านมาแวะมากันได้นะครับสวนอะไรนะครับเจ๊
สวนพี่เอนค่ะ
สวนพี่แอนนะครับ
อันนี้
แกะกันสดๆเลยนะครับ มาซื้อมาแกะกันหน้าร้านเลยนะครับ <laughs> ตากล้องน้ำลายไหลครับ <laughs> มีคนน้ำลายไหลแล้วหนึ่ง หวานกำลังกินนะครับ แต่ความแข็งความนิ่มขึ้นอยู่กับคนชอบแล้วแต่บุคคลแต่สำหรับผมโอเคเลยนะครับผม ไปต่อ เราแวะซื้อทุเรียน ให้ลูกสาวได้สำเร็จแล้วจากสวนพี่แอน เดี๋ยวเราเดินทางไปต่อ